ไร้ปาฏิหาริย์อุโมงค์ถล่มเสียชีวิตทั้งสามราย พบร่างผู้รับเหมานายช่างดับไม่ห่างศพแรก หลังนำร่างแรกออกมาเจ้าหน้าที่ถอนกำลังเร่งเก็บกู้ลำเลียงอีกสองศพหลังจากวันนี้เป็นวันที่หกจากเหตุการณ์อุโมงค์ถล่มและเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคมได้พบผู้ที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ถล่มจังหวัดนครราชสีมารายแรกไร้ปาฏิหาริย์โดยเสียชีวิตมาแล้วหลายวันมีการนำร่างออกมาได้แล้วนั้นล่าสุดนายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยความคืบหน้าสถานการณ์การช่วยเหลือแรงงานสามรายที่ติดค้างอยู่ภายในอุโมงค์ซึ่งเกิดจากเหตุดินทรุดตัวภายในอุโมงค์ตั้งแต่เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาว่าภายหลังจากที่ทีมกู้ภัยของการรถไฟและทีมกู้ภัยจากประเทศจีนสามารถนำร่างของคนงานคนแรกที่เสียชีวิตภายในอุโมงค์ออกมาได้แล้วเมื่อวานนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาล่าสุดวันนี้ สามสิบ สิงหาคมเวลาประมาณ หกนาฬิกาได้รับแจ้งจากทีมกู้ภัยว่าพบร่างคนงานที่เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายนั่นคือนายหูเสียงมินเพศชายสัญชาติจีนซึ่งเป็นผู้ควบคุมงานและนายตงชินหลินเพศชายสัญชาติจีนเป็นคนขับรถแบ็คโฮโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ขุดดินและสร้างกล่องค้ำยันทะลุกองดินเข้าไปภายในอุโมงค์ห่างจากจุดแรกประมาณ สาม เมตรและอยู่ระหว่างการหาวิธีเร่งนำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองรายออกจากที่เกิดเหตุทั้งนี้การรถไฟขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและพร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอขอบคุณทีมงานกู้ภัยเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนทุกคนที่มีส่วนร่วมในการให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จนสามารถพบร่างของคนงานที่ติดค้างทั้งสามรายสำหรับอุโมงค์รถไฟคลองไผ่ช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนซึ่งเกิดเหตุดินทรุดตัวภายในอุโมงค์เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยตลอดปฏิบัติการช่วยเหลือคนงานที่ติดค้างทั้งสามรายใช้เวลารวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชั่วโมงและทีมงานกู้ภัยต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งจากปัญหาดินสไลด์ลงมาจากด้านบนอุโมงค์อย่างต่อเนื่องทำให้ต้องใช้เวลาในการขุดดินเพิ่มมากขึ้นการดันท่อช่วยชีวิตแล้วติดชั้นหินจนเจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนวิธีเป็นการสร้างกล่องค้ำยันเพื่อป้องกันดินและหินที่ไหลลงมาเพิ่มเติมซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้โดยวันนี้ปภ.เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเริ่มถอนกำลังและรื้อเต็นท์ชั่วคราวออกแล้วเสร็จสิ้นภารกิจกู้ภัยจากนี้เป็นภารกิจเก็บกู้ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตอีกสองคนออกมา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ